กับสบายดีนำแรงประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งยังออก,กหน้ายังตับคลองน้ำเขาปิดคลองน้ำเลยเนาะเขาเคี้ยวงามทุ่มเลยยังไปเรื่อย นาเฮาจากบ้านประมาณกิโลหนึ่งธรรมศาสตร์นาะธรรมศาสตร์ูคันโยถ้าเขาเปิดนามเล้วเต็มเล็กหน่อยเต็มเทนเขาอาบนา้ำเขาปิดนามได้พนตกถ้าพนห่ตกนี่ก็เขาก็เปิดเปิดมาใส่นามให้หนา้า น้ำแหง้งถ้าพุนโต๊ะแล้วเข้ากับปิดเพราะอยากกักเก็บกํากักเก็บน้าไวพ้พร้อมเขาเทศบานกำลังถอกด้วยน่าจะเป็นเขาอีเตียขาวนะ เขาเตีย้ยเขาเขาพ่นง่ามถอกไว้ไม่น่ากับสีซุกเลยยังประมาณประมาณสิบวันกระเกี้ยงสองติดตาย ตัวนี้เป็นโมบานอีกโมบานหนึ่งได้ตัวนโมบา,ตาน,ต,าบนาบาตัวนี้ต่ำกับคลองน้ำแห้งโมบานตวนเป็นบานต่ำหน้าทงใหญ่ได้เขตนี่ ไปจนหอดผูกตีนผูกมาทงกัวแต่ตอนเข้าปฐะฤทธิตคลองน้ำขึ้นมาโอ้ยเน่มเนี่ยทัวบดเท่าไงโอ้ยแนมจนหอดผูส่วนผู้ค้งนะเป็นหน้าทงไง ออกไปหาง,ง้อเขาขุ่นแอเขาเหีืองง้องเานาะมือนี้ลองอยางบึงพอเขายางแล้วมาชิคไก่ก็ขีรข่รถขี่รถมันได้โคต้องได้โค้งเข้าบ้านโค้งคลองหนามบอ,อกไป็นเขายางนี่ตัดเชือกมาตัดขลองหนามเลยถ้าจะขับรถไทยมาเชนินทางขลองหนามก็ได้แต่ว่ามันทายากทางยากแห้ง คุมเป็นบออฝนตูกทุกนิมหยับยิมยับหล